อาวดี้ ประเทศไทย เปิดตัวรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ The New e-tron Sportback ราคา ห้าจุดสองเก้าเก้า ล้านบาท พร้อมส่งมอบรถทันทีภายในสิ้นปีนี้ อาวดี้ ประเทศไทยเปิดตัว The New e-tron Sportback รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โมเดลที่ สอง เป็นแบรนด์แรกในประเทศไทย ตอกย้ำจุดยืนในการเป็นผู้นำเทรนด์ยานยนต์ยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชูจุดเด่นและความสมบูรณ์แบบทางเทคโนโลยีไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิดตัวแคมเปญ branding ใหม่ พร้อมกันทั่วโลกกับสโลแกน Future is an Attitude ชูจุดเด่นและความสมบูรณ์แบบของเทคโนโลยี ดีไซน์ที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ของ Audi Look Sport Premium และสมรรถนะอันยอดเยี่ยม โดยเฉพาะระยะทางที่วิ่งได้ถึง สี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จแบตเตอรี่เต็มหนึ่งครั้ง มั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งจากลูกค้าและองค์กรชั้นนำที่ชื่นชอบความก้าวล้ำของเทคโนโลยี รวมถึงแนวคิดความรับผิดชอบต่อสังคม Green Energy พร้อมเปิดจองในราคา ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และส่งมอบทันทีในเดือนธันวาคมศกนี้เป็นต้นไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Audi Center Thailand ครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของทาง Audi ครับ ต้องบอกว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมากระแสเรื่องรถไฟฟ้าในระดับโลกเนี่ยคนให้ความสนใจกันมาก แล้วทาง Audi เองก็ให้ความสำคัญกับรถไฟฟ้าเป็นอย่างมากนะ สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเราได้มีการเปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นแรกของของทาง Audi e-tron เอส ยู วี ซึ่งบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และที่อยู่ข้างผมในตอนนี้คือรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นที่ สอง จาก Audi The e-tron Sportback ครับ ความสวยงาม ความหรูหรา ความสปอร์ต ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของทาง Audi Audi e-tron Sportback มากับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาสัมผัสกับนวัตกรรมรุ่นล่าสุด ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าจากทาง Audi ได้ที่ Audi Center Thailand ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ